โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการชีวิตชีวานะคะ ได้ยินเสียงดังๆเนี่ยเรายังอยู่ในงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง อาจจะเสียงดังหน่อย ดิฉันก็เลยจะตะเบงเสียงนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงดิฉันปกตินะ แต่ดิฉันอะพยายามจะได้ยินเสียงกับแขกรับเชิญของเราคือเภสัชกรธีรธรสังหร่ายนะคะ ซึ่งอาจารย์สอนหรือว่าคุณหมอสอนเนี่ยเป็นเภสัชกรชำนาญการอยู่ที่กองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรจากกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกที่กระทรวงสาธารณสุข กลับมาคุยกับคุณหมอสอนเมื่อสักครู่เราย้ายมุมมุมที่ช่วยยาเลิกยาบ้า มาถึงมุมที่ช่วยเลิกบุหรี่ซึ่งคนไทยติดบุหรี่เยอะมาก แล้วเด็กๆรุ่นใหม่ก็ไปติดบุหรี่ไฟฟ้าไม่รู้ว่าสามารถรักษาได้ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ธรรมดาไหมคะ
เหมือนเหมือนในลักษณะเดียวกันค่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะทีนี้กลไกวิธีการใช้สมุนไพรอะไรอย่างไรคะคุณหมอสอน
ค่ะ ในเรื่องของกลไกในการติดยาเสพติดเองและกลไกการติดบุหรี่เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันค่ะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของยาเสพติดอย่างยาบ้าเนี่ยจะมีผลในการทำลายเรื่องของระบบประสาทส่วนกลางด้วย แล้วก็อันตรายที่รุนแรงกว่า
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะบุหรี่เนี่ยจะเป็นตัวที่ส่งผลอันตรายต่อตัวคนสูบเอง คนใกล้ชิด
อ่าฮะ
อย่างที่บ้านบางคนเนี่ยมีครอบครัวมีคนท้องควันบุหรี่มือสองมือสามเนี่ยเข้าใกล้ประชาชนมากค่ะ
ค่ะ อ่าถูกต้องค่ะ
ซึ่งส่งผลต่อด้านสุขภาพแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลด้วย
ใช่และที่สำคัญตอนนี้มันกระจายไปถึงเด็กรุ่นใหม่คือเราพยายามรณรงค์ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่สูบบุหรี่ซึ่งก็สำเร็จมาระดับหนึ่งแต่ตอนนี้เจอบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหเรียกว่าอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยทีนี้สมุนไพรตัวไหนอะไรอย่างไรในการช่วยให้คนติดบุหรี่เลิกบุหรี่ได้อะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ คือเท้าความก่อนเนื่องจากว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยมียาที่เลิกบุหรี่เนี่ยสมรรถอ่าประสิทธิภาพค่อนข้างดี แต่ราคาเขาค่อนข้างสูงมากอย่างที่เราทราบกันดีอย่างเช่นหมากฝรั่ง
ค่ะ อ่า
เราเลยพยายามหาว่าแล้วยาอะไรที่จะสามารถลดความอยากบุหรี่ได้
ค่ะ
และสามารถช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายของผู้ป่วย อย่างโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจค่ะ
อ่าอ่า ค่ะ
เราก็เลยค้นคว้าเป็นงานต่อเนื่องจากตำรับยาอดยาบ้านะคะ เราค้นคว้าแล้วเราพบว่าในตำรับยาเกตค่ะร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยมีตำรับยาเหลืองกระท่อม
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาใช้ในการเลิกฝิ่นในอดีตเช่นกัน
ค่ะ
ซึ่งด้วยกลไกของเขาเองเนี่ยเราเอามาพิสูจน์โดยการดูการออกฤทธิ์ต่อโมเลกุลเป้าหมายในระบบประสาทส่วนกลางค่ะ
อ่าฮะ
เราพบว่าเขาสามารถปรับสมดุลฮอร์โมนดังกล่าวแล้วก็นำไปสู่การเลิกตัวบุหรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
อ่า อ๋อค่ะซึ่งต้องมาทดสอบปอดก่อนไหมหรือว่าสามารถกินยาได้เลย
ในลักษณะค่ะการให้บริการผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยเขาจะได้รับการตรวจร่างกายค่ะ ก็คือจะตรวจในเรื่องของสมรรถภาพปอดนะคะแล้วก็ตรวจปริมาณคาร์บอนมอนอกไซด์ในทางเดินหายใจ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ดังนั้นนะคะถ้าดูจากชาร์ตเราจะสังเกตว่าผู้ป่วยที่เขาได้รับยาในการเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ผู้ป่วยเนี่ยจะสามารถลดจำนวนมวลสูบลงนะคะ
อ่าแล้วค่อยๆไป
ในเวลาหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นไปในลักษณะเดียวกันใช่ค่ะไม่ต้องหักดิบ
ไม่ได้หักดิบ อ่าไม่ได้หักดิบค่ะ
แล้วเขาก็จะลดนำไปลดสูตรมวลเนี่ยได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติขณะเดียวกันนะคะสมรรถภาพปอดเนี่ยแนวโน้มเพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาณคาร์บอนมอนอกไซด์ในระบบทางเดินหายใจเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อ่าด้วยการใช้ยาตัวนี้ยาตัวนี้เนี่ยคือ
ใช่ค่ะ
เอ่อสรรพคุณเนี่ยคือเน้นเรื่องของเอ่อการออกฤทธิ์มันคือยังไงนะคะน้องสอน
ค่ะคือถ้าสมมติว่าในกรณีของอาการอยากยาค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อยากอยากบุหรี่เนี่ย เราจะมีตัวลักษณะของสารสำคัญ ถ้าเราดูเมื่อสักครู่ก่อนหน้าค่ะ
อ่าค่ะ
ตัวสารสำคัญที่มีผลในการลดการติดบุหรี่ในตัว nicotinic acetylcholine receptor ในระบบประสาทส่วนกลางของเรา
อ่า
ก็คือตัว mitragynine
อ่า
ตัวนี้จะเป็นตัว main ที่ช่วยให้ลดความอยาก แต่ขณะเดียวกันถ้าเราสังเกตผู้ที่เข้ามาสูบเนี่ย
อ่า
สมรรถภาพปอดมักจะไม่ดี แล้วก็เรื่องของคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ที่มีปริมาณมากนะคะบางคนเข้าใกล้ตัวแดง
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันนะคะ สมุนไพรในตำรับจากภูมิปัญญาไทยเนี่ย เป็นสมุนไพรที่มีผลในการช่วยฟื้นฟูในเรื่องของระบบทางเดินหายใจอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นก็เลยเห็นว่าพอเขาผู้ป่วยเนี่ยหยุดสูบ
อ๋อ
หนึ่งคือหยุดสูบทำให้ร่างกายดีขึ้น สองคือจากสมุนไพรดังกล่าวเนี่ยช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายของผู้ป่วยด้วย
อ๋อ
ซึ่งสอดคล้องกับผลการศึกษาระดับเซลล์ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบ
อ๋อ
ซึ่งเป็นลดสาเหตุที่เกิด เช่นเสมหะหรืออาการไอต่างๆ
อ่า อันนี้ใส่มีสมุนไพรอะไรอยู่ในนี้บ้างอะคะ
ตัวเมนเนี่ยจะเป็นตัวใบกระท่อมนะคะ
โอ้นี่เยอะมากเลย
ใช่ค่ะ ใบกระท่อมเยอะนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะรวมกันคือเป็นหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง คือตัวแรกคือกระท่อม สิบสาม ส่วน และตัวอื่นๆอีก สิบสาม ตัวรวมกันอย่างละหนึ่งส่วนเป็น
อ่า
สิบสาม ส่วนค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีตัวที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่นตัวสังกรณี เหมือนที่เวลาเราดูวรรณคดีไทยอะค่ะ
อา
ที่รามเกียรติ์นะคะ
ค่ะ
จะมีในเรื่องของหนุมานไปตัดเขาเพื่อเอาสังกรณีตีชวามาใช้ในการรักษาค่ะ
อา สังกรณีอา
ซึ่งเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาด้วยเช่นกันค่ะ
อา โอ้นี่ใช้เอ่อเอ่อเอ่อยาพระรามเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> โอ
ใช่ค่ะ
้
เราก็ดูเราคือจากการที่เราเลือกตำรับยานี้เราไม่ได้เลือกมาเลย
อันนี้เป็นตำรับเดียวกันกับตำรับรักษายาบ้าไหมคะ
คนละตำรับกันค่ะเป็นอีกตำรับหนึ่งที่มีการใช้ในอดีตเหมือนกันใช่ค่ะ
อ๋อคนละตำรับ แล้วอันนี้ก็ตำรับโบราณเหมือนกัน อ๋อสุดยอดเนาะแพทย์แผนไทยเราสุดยอดมาก
ค่ะเป็นภูมิปัญญาของคนในอดีต ที่เขาผสมผสานได้อย่างลงตัวเลยค่ะ
ค่ะเรียกว่าจริงๆเราต้องบอกว่ากรมการแพทย์แผนไทยก็สุดยอดคือไปค้นหาตำรับโบราณแล้วเอามาวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพื่อยืนยันว่ามันใช้ได้จริงด้วยสารสำคัญตัวไหนบ้างแต่เรียกว่าสมุนไพรเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าในตรงนี้เองอะค่ะ
อ๋อ
สำหรับกรณีเราก็พยายามให้ความสำคัญกับผู้สูบว่าตอนที่ปอดเขายังฟื้นฟูได้เนี่ย เขาควรจะรีบเข้าร่วมโครงการ แล้วก็รีบลดจำนวนมวลสูบเพื่อให้ฟื้นฟูได้
อ่า อ่า
ถ้าหากแบบกรณีที่ progress หรือการดำเนินไปของโรคในระยะยาวแล้วฟื้นฟูไม่ได้เนี่ย เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคทางระบบหายใจอย่างยิ่งเลยค่ะ
จริง พี่ไปเล่าในหลายรายการว่าคุณพ่อพี่อ่ะเป็นถุงลมโป่งพองเพราะสูบบุหรี่
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณไม่เคยเห็นคนขาดอากาศหายใจคือหายใจเข้าไม่ได้คุณจะไม่รู้แล้วว่าคนที่หายใจงับอากาศแล้วเข้าไม่ได้เนี่ยมันทรมานขนาดไหนมาเถอะค่ะเลิกบุหรี่เถอะเพื่อตัวคุณเองไม่ได้เพื่อใครอย่าได้ทรมานตัวเองแบบนั้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้จะไปติดต่ออะไรยังใช้งานยังไงได้บ้างคะคุณหมอสอน
ค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามีการให้บริการนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนำร่องเนี่ยจะมีในของ ตัวร้านยารักยาไทยแล้วก็ศูนย์ของกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรค่ะ
อ่า
แล้วก็มีการให้บริการเชิงรุกอย่างเช่นการลงมาในพื้นที่ชุมชนนะคะ
อ๋อค่ะ
ในส่วนของสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ก็ดีนะคะ หรือในส่วนทางปทุมธานีเนี่ยก็จะมีในส่วนของพื้นที่คลองสามแต่ว่าปัจจุบันนะคะกำลังทางผู้บริหารเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกระจายยาดังกล่าวเนี่ยไปในศูนย์เขตสุขภาพต่างๆของกรมทั่วประเทศ
มาขอรับยาได้เลยนะคะ จะได้ช่วยกันให้สังคมไทยนะ คนไทยสุขภาพแข็งแรง รีบๆเลิกบุหรี่ดีที่สุดเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณหมอสอน
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณกรมการแพทย์แผนไทยด้วยที่คิดงานวิจัยดีๆแบบนี้มาเพื่อสุขภาพของคนไทย เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วค่ะ กลับมาติดตามกันได้ ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง สามสิบสาม แห่งนี้กับดิฉันสิริกุลณัฐพันธ์วันนี้ลากันไปก่อน เดี๋ยววันอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า ความมั่นคงทางยาสมุนไพรที่ควรมีไว้ติดบ้าน ห้ามพลาดนะคะ